ตัวนี้นะคะภู่หลาน My Cleanser นะคะ เป็นตัวล้างจุดซ่อนเร้นแบบอ่อนโยน จริงๆมันล้างได้ทุกที่แหละ ล้างหน้าได้จักแร้ได้ขาหนีบได้ทุกที่ที่มันมีกลิ่นอับชื้นกลิ่นแปลกๆนะคะ เพราะมันเป็นตัวฆ่าเชื้อโรคที่ทำออกมาให้เฉพาะจุดซ่อนเร้นนะคะ รูทวารดูน้องชาย ดูน้องสาว ที่มันต้องการฆ่าเชื้อโรค โดยเฉพาะและต้องการสูตรอ่อนโยน สูตรอ่อนโยนหมายความว่าใช้แล้วมันต้องมีค่า พี เอช เป็นกลางนะคะ ถ้าใช้แล้วแสบจมูกอันนั้นนะคืออาจจะด่างเยอะเกินไป เราก็จะไม่ใส่สารเคมีพวกน้ำหอมหรืออะไรที่มันระคายเคืองผิวนะคะ แล้วก็ใช้แบบในลักษณะฆ่าเชื้อแนวสมุนไพรแบบอ่อนโยนนะคะ ใช้ได้ระยะยาว หูดสังคังเลิมสะเก็ดเงินตามตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คันจมูกผิวอักเสบผิวลอกตรงนั้นติดเชื้อนะคะ ให้ตัวนี้ล้างนะคะ ดับกลิ่นด้วย ดูแลภายในแบบอ่อนโยนด้วย คนตกขาวเนี่ยคุณล้างไปเลย จมูกเหม็นนะคะ หัวเน่าเหม็นอันนั้นเหม็นปลาเค็มพี่ล้างไปเลย เดี๋ยวดีขึ้นเอง แนะนำให้ใช้คู่กับตัวนี้นะ สเปรย์ดับกลิ่นผิวนะคะ ล้างเสร็จก็พ่นสเปรย์แล้วก็ใช้พัดลมเป่ารับรองดีขึ้นนะคะ สามร้อยเก้าสิบ ร้อยมิลลิลิตร นะคะ ใช้ได้หนึ่งถึงสามเดือน อันนี้เหมือนกัน ร้อยมิลลิลิตร ใช้ได้หนึ่งถึงสามเดือนนะคะ